การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมือง โดยพณท่านบรรหารศิลปอาชา ขอเชิญเที่ยวงานตรุษจีนสุพรรณบุรี ปีทองมังกรสวรรค์ ยิ่งใหญ่ระดับโลก ชมมอเตอร์ไซค์ไต่ลูกโลก 8 คันจากนครเซี่ยงไฮ้พร้อมด้วยเจ้าแม่กวนอิมพันมือ และโชว์ชุดพิเศษจากนครปักกิ่ง ตื่นตากับแสงสีเสียง พลุดอกไม้ไฟไพโรเทคนิค สาวน้อยเรืองแสง มังกรสวรรค์อวยชัยให้พร สนุกสนานกับศิลปินยอดฮิตก๊อตจักรพันธ์
คนจนก็หวังกับหวย คนรวยละก็หวังกับหุ้น ทำบุญละก็หวังได้บุญ ลงทุนละก็หวังกำไรครับ สมหวังนะครับ
แอดคาราบาวไผ่พงศธรตูนันทิดา ตั๊กแตนชลดา
ร้องเพลงพอไปวัดไปว่าแต่จับไม่ขึ้นมาแล้วเป็นเรื่องทุกที อาศัยว่าความจำดี ร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำนา
ปิดท้ายด้วยเปาวลี นิวจิ๋วเดอะสตาร์ 24 มกราวันเปิดงาน พบยาย่าดาราดัง ถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง 3 6 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มครึ่ง อย่าพลาดงานตรุษจีน 24-29 มกราคมนี้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ยิ่งใหญ่อลังการแห่งปี ชมฟรีตลอดงาน